ครับ วันนี้ เราจะสอนคอมโบแกตเตอร์ ครั้งแรกแบบคร่าวๆนะแบบแรกๆนะโอ้ เดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลย ต่อยแบบนี้ก่อนนะฮะ แล้วก็วิ่งไปกดแดดแล้วก็กด3โอ้ยถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรกด3 2นะ กดดึง เอาเฮ้ย เฮ้ย เกินไป ไม่ได้แล้ว เนี่ย ได้ไงอ่ะ ไม่ได้ กดดิ โอ้ย โอเคมาเริ่มกันใหม่นะฮะ อ่ะเริ่มได้อย่างแรกให้เรากดล็อก ตรงนี้นะแล้วก็กดไปที่ตัวละครคนอื่น แล้วก็กด teleport ตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อยจนกว่าเขาจะกระเด็นปุ๊บ เสร็จก็วิ่งพุ่งมาหรือว่าก็ได้แล้วก็ใช้ท่า3 2ครับ อึ๊บอ่ะเสร็จ ก็ใช้ท่านี้ฮะ เวรกรรมไม่ติด ถ้าใช้ท่าฟ้าไม่ได้ก็ใช้ท่านี้นะฮะ แล้วก็ต่อยต่อยต่อยปุ๊บ อึ๊บ แล้วก็ท่า4ฮะ แล้วก็ตามไปด้วยดึ๊บ โห อ่ะ แล้วก็ขอคอมโบมุมอ่ะ3 2ปื้ม ก็จะกระเด็นไปดื้อๆแบบนี้เลยนะฮะ ปัก เสร็จแล้วนะครับก็ อึ๊บ เอ้ย หลังจากถ้าเขาทำแบบนี้กับเรานะฮะ ดี โอเค ปึ๊บเขาทำแบบนี้ใช่ไหมครับเราต้องบล็อก ไม่งั้นเราจะโดนเขาสวนกลับแบบนี้ แล้วก็สามารถต่อยต่อยจึ๊บจึ๊บ คืนได้นะฮะ2กดท่าฟ้านะฮะแล้วก็รีบกดท่านี้ แล้วก็ต่อยต่อยต่อยปึ๊บ กดท่านี้ เสร็จก็ใช้ท่านี้ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ต่อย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 แบบนี้นะฮะ แล้วก็ท่าที่1ไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าปล่อยเลย แล้วก็ต่อยต่อยต่อยอึ๊บอึ๊บ อึ๊บไม่โดน โอเค เสร็จเราจะมาลองดูเขาว่าเขาจะต่อยไงนะคะ เริ่ม ว้าว โอ้ เก่งอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็จะทำการปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็ปึ๊บ ไม่โดนใช่ไหมฮะ ก็ต่อย โอ้ ตึ๊บ เสร็จแล้วก็ตื้อให้เขานอนเสร็จแล้วก็ทำการ โอเค หลังจากเราทำแบบนี้เสร็จ เขาก็จะเหวอนะฮะ แล้วการวิ่ง เสร็จแล้วนะครับ เราใช้ท่าสามปึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ใช้ท่านี้นะฮะ แล้วก็ท่านี้นะครับผม ปึ๊บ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  ตึ๊บ โอเค ตายเลยครับ อันนี้คือทีมงานของเรานะครับ ไม่ใช่คนอื่นนะ คนอื่นเขาจะตีเราหนัก แล้วก็จะได้เงินฟรีนะครับ เย้ อ่ะ แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่อยากดู EP ต่อมาก็ขอถ่ายแค่นี้นะครับ บาย